ไม่แต่แรก
อะไรครู
เอาเอาเอา แบงค์ร้อยยังมันจะไม่ใส่ใช่ไหม
ยัง
อืมเอาใส่ข้างบนเนาะ แน่ แบงค์ร้อยมาใส่ข้างบน ใส่ข้างบนปักข้างบนลูกโอเค งัดก็ได้เลยนัด งัดงัดออกข้างๆมาได้ไหม งัดโอเคงัด
นี่เหรอ
อยากให้มันแตก
งัดออกมาข้างๆเอาพี่
งัดออกทีละ
พี่อ้อมงัดงัดงัดออกมาลูก
ก้อน เออน่ะ
โอเคงัดโอเคงัดให้มันก็
พอพอเออมันก็พอได้อยู่
เออเชนั่นแหละคือเอาใบโพธิ์เราต้องกระจ่างนะคะลูก
ไม่แม่
เจ็บคอแล้ว
ไม่หัก
นั่งรถมากับพี่นัทกอดพี่นัทจน เกือบตกรถเลย
หนาว
น้องพิมพ์เก่งมากอุ้ยหนาวมากนางเอ้ยเมื่อเช้านี้
สองใส่สองไม่ต้องใส่นั่นเข้า
อุณหภูมิประมาณสิบสามองศาเนาะนั้นเนาะ
เออใส่อันเดียวเดี๋ยวที่เขาถือไปมันตกเดี๋ยวเขาเก็บเอา
แข็งไปหมดทั้งตัวเลย ค่ะช่วยกันเนาะแรงบุญแรงบุญลูก
เดี๋ยวเขาเก็บเอา
แม่พอแล้ว
จ้าน้องพิมพ์เก่งมากเลยครับ
นอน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 
ตีออกเออตีออกอ้อมตีออก
ตีตีออกเดี๋ยวก็ถีบเปียกหัวเดี๋ยวตีออก
พอแล้วบ่
ไม่ได้ว่าตี
พอแล้วบ่นี่
จะกิน จะกินจะกิน
สวัสดี
เขาบอกให้คลี่ออกคลี่ออกข้าง
สวัสดีพอแล้วบ่ว่าสัน พอแล้วบ่นี่
ข้างนู้นลูกข้างนู้นเอาดึงออกมา
แม่นาด พอแล้วบ่นี่
ใคร
นี่
อะไรก็
ใส่ให้เต็มเลยลูกใส่ให้เต็มเลยลูก
พี่เหรอ เวนโน
<laughs> น้องอ้อมน้องอ้อมก็พูดเนาะน้องอ้อมเนาะ
บ่ได้พอกันโดนจังซี่เอง
แต่เราคนเนาะ
น้อง แม่ดำ แม่ดำก็บอกให้ตีออกแม่ดำแม่ด
ประกอบคอ
พอแล้ว
ำยายนัทบอกให้ตีออก
เต็มแล้วมันเต็มแล้ว
ยังไม่เต็ม
น้องนัท
อ้าออกอ้าออก
น้องนัทตีออกหน่อย
หมดแล้ว
ใส่ให้หมดเลยลูกใส่ให้หมดเลยค่ะ
หมดแล้ว หมดแล้วอันนี้ไม่ต้องใส่สองใบอ่ะ
เออใส่สองใบเลย
<coughs> ใส่ไม่ไม่ใส่เข้าไปเลยลูกใส่เข้าไปเลยแรงบุญที่
เขาบริจาคมาแล้วก็
คุณพี่ YouTube เขา
เออเขาก็ใส่ไปเลย
อืมใส่ไปลูกใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลยนะคะ
ใส่ใส่ให้หมดเลยใส่สองใบ ใส่อันนี้ด้วย
ไม่ไม่ไม่มันจะมีแบบนี้ไงข้างๆนี่ไงลูกนี่ข้างๆนี่พี่นัท
ไหน อันนี้เหรอ
ข้างๆนี่ไงลูกข้างๆนี่ไง หนีเข้าไป
บอมันเล็ก
มีแม็กไหมมีแม็กเอาแม็กมาเอาเอาแม็กมาเอาแม็กมานาง
มันเล็ก มีอยู่
เอาแม็กมาเอาแม็กมา ใส่ให้หมดเลยนะคะอย่าให้เหลือ
จะติดกันเลย
น้องอย่าใส่อย่างนั้น
จะติดกันเลย
เชิญค่ะ
ติดกันเลย
แน่
โอ้ยไม่ได้เอาดอกพ่อค้าเอ้ย
ครับผม
เขามีละล่าละล่าทาง
ปีปีปี
ไปก่อน ก็สิปิดแล้วเดี๋ยวเขาก็หยุดแล้วล่ะไม่ได้เอาหยัง
แม่
อ้าวนี่ใจ
ไม่หันไปดูเขาทำดิ
เอาอันพี่นัทพี่นัทเย็บไปเลยลูกเย็บใส่ให้หมดนั้นแล้วลูก
สองอ่ะ
เออเย็บลงข้างล่างเนาะเอาแบบนี้เอาแบบนี้
พี่อ้อมไปแลกแบงค์ให้ยายก่อนพี่อ้อม
ปล่อยลง
ยังบ่มี แต่ที่หูอะเอาอะไรคน
ปล่อยใส่ใส่สามอันก็ได้เนาะเย็บลง
อืม เป็นยัง
ลงคืออยู่ดิ
ให้นัดเอาเอากระเป๋าให้ยายหน่อยกระเป๋า
เจ้าลูกเจ้า
เอ้ย
มันไม่ใช่
ไม่
เอาแต่กระเป๋าบอกว่า
ของเด็ก
เข้าใจ
ขาบอก บอกขายยืนไม่ดีก็ได้ดอก
หนูให้แม่ทำก่อน
เอามา
อันยืนไม่ดีค่ะ
เอามาห้าร้อยก่อนให้เด็กมาทำเดี๋ยวกำลังทำคลิปเดี๋ยวเข้าไปได้ก่อนเอาเงินมาห้าร้อยก่อน
เดี๋ยวให้แม่ทำก่อนเดี๋ยวให้แม่ทำก่อน
เน่ บ่หันกับบ่แรกในแถวนั้นบ่เงินก็บ่อืด
ก็ก็ก็ลืมเนาะเอามาห้าร้อยก่อน
เดี๋ยวแม่ที่ไปแลกให้
เออใช่เดี๋ยวให้น้องอ้อมไปก็ได้ ห้าร้อยแบงค์ร้อยน่ะ ให้น้องเขาทำก่อนเดี๋ยวค่อยไปแลกให้ทีหลังเอามาห้าร้อยก่อน
โอ้ยแม่นี่
พี่นัทพี่นัทพี่นัทจ๋า
แล้วชื่ออะไรลูกต้องไปหยอด
เอาเป็นอะไร เป็นอะไรล่ะหนูเอ้ย
ทำให้หมดลูกเสียบข้างบนเออ
แม่
ไอไอไอแม็กหนีบลูกข้างบนข้างบนอ่ะข้างบนลูกข้างบนนะคะข้างบน
โอ้
เป็นอะไรน้องพิมพ์ครับ <coughs> แม่อ้อม ลูกเป็นไรลูก
อยากทำ ลูกอยากทำ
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 พี่พี่นัท
ไม่ไม่ให้คุณแม่ทำคุณลูกจะทำ
แม็กก็ดีนะลูกนะ แม็กก็ดีนะลูกนะลมแรงมากลูก <coughs> ลมแรงมากโอ้ยเมื่อเช้านี้เกือบน็อกเลยนะถ้าไม่ได้กอดนัดเนี่ยโอ้โห น้องพิมพ์ครับ น้องพิมพ์ทำเป็นไหมครับ พี่อ้อมพี่อ้อมเอาใส่ข้างบนก็ได้ลูกไม้เนี่ยไม้ไม้ลูกไม้ไม้ <coughs> โอเคโอเคพี่อ้อม
ดู
<coughs> พี่นัทเปิดข้างบนหัวเลยลูก
แม่ครับตัวที่เดียวหนูจะทำเองเนี่ย
เราจะแบงค์ร้อยต้องเอาแบงค์ยี่สิบออก
เอ ง
เออข้างบนเลยลูกเออโอเคครับ นี่นะคะแรงบุญนะคะ จากบรรดา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแล้วก็ ท่านธนากรเนาะทุกๆท่านเลยเนาะ
แม่หนูจะทำ
ก็ช่วยช่วยกันเนาะคุณยายลีน้องสาวรินนะคะ
ทำเอง
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจบุญนะคะ
แม่ เอง แม่หนูเอาตัวเอง
ทุกๆทุกๆท่านเลยนะคะ
เออแม่หนูเอาหนู
คุณตาเท่าซิ่งด้วยเด้อคุณยายลีชาแนล
เองเลย
น้องสาวรินชาแนล <coughs> น้องสาวลินชาแนล แล้วก็คุณอ่าท่านรองธนกรนะคะ ท่านรองธนกร คุณพี่ปุ๊
เดี๋ยวออกเองอยู่
คุณพี่ปุ๊ น้องแซบนะคะ น้องแซบนัวครัวทองนะคะ
ยังทำเหมือนละแม่
รวมแรง
มาเฮ็ดความสะอาดสวน
ใจในจุดนี้นะคะ กำลังพากันปฏิบัตินะคะ
อันนี้ก็แม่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 เนาะ ครับ รู้แล้วครับผม
โอ้ยลืมของใจหลอน
ทำไม่ได้หนูเป็นเด็กอยู่
อยากมาเหมือนละแม่
อย่า
เดี๋ยวไปแลก
อย่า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 แม่อย่า
ไปแลกตังค์ยังไม่มาเนาะ
หนีบเอาที่ไหนหนีบเอามือน่ะ ติดเลยล่ะ
แต่ไม่นี่เธอเปิดที่ตรงนี้
นิ้วติดที่ตังเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวให้น้องไปแลกมาแลกไปแลกมา
อ่ะนี่นะนะเดี๋ยวหาแม่แม่ว่าเห็นอยู่อันนึงมันพูดสองหาแม่ไว้
โอ้ยอยาก มันจะหนีบโดนมือ
น้องอ้อมไปแลกตังค์ให้ยายหน่อยนะ น้องพีเป็นไรลูก โอเค น้องอ้อมไปแลกตังค์ให้ยายก่อน
มันอยากเห็น
เออก็อยากทำ
อยากจะ
โหอยากทำเหรอลูก เอาพี่นัทให้น้องทำหน่อยลูก
มันหนีบเงินเขาที่ขาดเลยลูก
อ๋ออยากทำพี่อ้อมพี่อ้อม
ลองดูทีลองที
พี่อ้อมให้น้องทำพี่อ้อมให้น้องทำลูก
ลองที ลูกผู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่
ใดวะ
เดี๋ยวให้ทำเดี๋ยวให้ทำ
า โอ้อยากทำอยากแรงบุญเนาะลูกเนาะโอเค ให้น้องทำลูกให้น้องทำอ่ะน้องพิมพ์ทำลูกน้องทำน้องพิมพ์ทำ นะครับ อ่าให้น้องทำด้วยลูกโอเค โอ้ยน้องอยากทำบุญนะลูกเนาะโอเคนะเอาจับไป
มีตรงนะเหนียวโป้นะ เอ้า
โอ
เออโห้
อยากจะหนีบ <laughs> เอาคุณแม่อ้อมดู
โอ้โอ้โอ้นั่นไง อืมให้มา
หมดแล้ว
โอ้ยดีใจดีใจ
เออมันยังไม่หมดเลย
ลูกแม็กโอเค
บุญไม่ถึงไหมบุญ
บุญไม่ถึงแม็ก บุญไม่ถึงแม็กคุณป้า
ไม่ถึงแม่ หาอยากเลยกู
โอเค แปดนาทีแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะทุก